สวัสดีครับ แล้วก็อยู่กับผมนายโปจิ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Time to Play เล่นให้เป็นเรื่องทาง Mission to Pluto Podcast ของเราแห่งนี้นะครับ และสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาว่าด้วยเรื่องของตำนานเมืองกันอีกครั้งหนึ่ง กับตำนานของกล่องที่ต้องสาปครับ เป็นกล่องที่มีความเชื่อว่ากล่องนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไปอยู่กับใครแล้วแล้วก็ครอบครัวของคนคนนั้นจะมีอันเป็นไป รวมไปถึงตัวกล่องเองนั้นเนี่ยยังมีประวัติการสร้างที่ซับซ้อน รวมไปถึงผูกเงื่อนกับประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นด้วยเช่นเดียวกัน กับกล่องที่ถูกเรียกว่าโคโทริบาโกะนั่นเอง ตำนานนี้ครับ นอกเหนือจากการที่เป็นเรื่องเล่าจากชาวเน็ตแล้ว ยังมีคำสาปอื่นๆที่ติดตามมากับคนที่ได้รู้เรื่องราวนี้ด้วย แล้วเรื่องราวนี้จะเป็นยังไง ก็เพราะว่าตำนานเมืองมันคือตำนานที่ถูกเล่าขานในสังคมสมัยใหม่ ส่วนใหญ่เน้นไปทางเรื่องลึกลับหรือว่าเรื่องราวที่มันสยองขวัญ ไม่ใช่ตำนานจากอดีตอันไกลโพ้น แต่ว่ามันเนี่ยสามารถเกิดขึ้นกับเราได้ณทุกช่วงขณะครับ ดังนั้น ถ้าเกิดทุกท่านพร้อมกันแล้ว ก็ขอเชิญร่วมดำดิ่งกันกับ Time to Play ของเราในวันนี้ครับ
Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
Time to Play เล่นให้เป็นเรื่อง
File Not Found Storytelling Workshop เรียนรู้การเล่าเรื่องกับแฮม ธัชพล host รายการ File Not Found Podcast ในวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ เวิร์กช็อปนี้จะพาทุกคนไปเจาะลึกเบื้องหลังการผลิตรายการ File Not Found Podcast ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ พร้อมสอนทักษะการเล่าคดีให้น่าติดตาม ที่อัดแน่นไปด้วยความรู้อุปกรณ์ และประสบการณ์จากทีมงานมืออาชีพ ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งที่นั่ง และมีจำนวนจำกัดเพียงวันละ ยี่สิบ ที่นั่งเท่านั้น ขายบัตรตั้งแต่วันที่ สิบสาม มกราคมทาง ไลน์ Official Admission to the Moon
เอาละครับ มาว่ากันด้วยเรื่องของชื่อโคโทริบาโกะกันนะครับ โดยชื่อชื่อนี้เนี่ยประกอบด้วยคำสามคำ นั่นก็คือโคที่แปลว่าเด็กเหมือนกับโคโดโมะอะไรประมาณนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะมีคำว่าโทริ ซึ่งคำนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าสัตว์ปีกนะครับ แต่แปลว่าลักไป และบาโกะที่แปลว่ากล่องนั่นเองครับเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยก็เลยจะได้กับคำว่า กล่องซ่อนเด็ก หรือว่ากล่องลักเด็ก ลักที่เป็นนอลิงนะครับ ไม่ใช่รอเรือนะฮะ ต้นกำเนิดของกล่องต้องสาปนี้เนี่ยไม่มีที่มาที่ไปที่ชัดเจนแน่นอนนะครับ แต่เล่ากันว่ากล่องนี้เนี่ยถูกสร้างในช่วงต้นยุคเมจิของญี่ปุ่น ซึ่งจะเป็นช่วงที่ญี่ปุ่นเนี่ย เริ่มมีการเปิดประเทศทำการค้ากับโลกภายนอก ยุคที่เป็นการเปลี่ยนผ่านจากศักดินาซามูไรก้าวเข้าสู่ยุคของรัฐธรรมนูญนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าการเปลี่ยนถ่ายอำนาจนี้เนี่ยย่อมสร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มอำนาจเดิม ในทางกลับกันครับ ก็ยังสร้างความแคลงใจต่อประชาชนด้วยเช่นเดียวกันที่มีต่อรัฐบาลที่ปกครอง ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยใช้โอกาสนี้นะครับในการต่อสู้หรือว่าแข็งเมืองต่อต้านกับอำนาจส่วนกลางนะครับ ถึงแม้ว่าจะสู้ด้วยกำลังก็คงไม่ไหว ใช้เล่ห์ก็ไม่ได้ งั้นก็ต้องเอาด้วยกล แต่ถ้าไม่ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถา จึงเป็นที่มาของกล่องต้องสาปโคโทริบาโกะนั่นแหละครับ ว่ากันว่าตัวกล่องเนี่ยประกอบด้วยชิ้นส่วนที่ทำจากไม้หลากหลายรูปแบบนะครับ โดยมีรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป แล้วก็ขัดกันเอาไว้จนกลายมาเป็น puzzle box หรือว่ากล่องกลนั่นเองครับ แต่ละกล่องเนี่ยก็จะมีการประดับลวดลายที่แตกต่างกันออกไป รวมไปถึงปริศนาที่ใช้ในการไขเพื่อเปิดกล่องด้วยเช่นเดียวกันครับ เรื่องเล่าเนี่ยว่ากันว่าในช่วงเมจิเนี่ยที่มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการปกครองนี่เองครับ เกิดความขัดแย้งระหว่างชนชั้นสูง แล้วก็ชาวบ้านบนเกาะที่มีชื่อว่าโอกิจิมะ ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของญี่ปุ่น จนเป็นเหตุทำให้ชาวบ้านเนี่ยต้องลี้ภัยไปยังจังหวัดชิมาเนะครับ และณที่แห่งนั้นเองเนี่ยผู้ลี้ภัยได้สอนศาสตร์แห่งกล่องต้องสาปให้กับชาวบ้านในบริเวณนั้น ด้วยความที่หมู่บ้านแห่งนี้เองเนี่ยก็ถูกกดขี่ข่มเหงจากชนชั้นสูงมาด้วยเช่นเดียวกัน จึงได้ใช้กล่องโคโทริในการสาปผู้ใหญ่บ้านหรือว่าผู้ที่มีอำนาจในตอนนั้นเนี่ยและจนเป็นผลทำให้คำสาปเนี่ยทำให้สมาชิกของคนในตระกูลที่ถูกสาปโดยเฉพาะผู้หญิงทุกคนเนี่ยต้องตายอย่างน่าเวทนาครับ ตัวกล่องเนี่ยจะปล่อยคำสาปแช่งออกมาทำให้สมาชิกของครอบครัวที่เป็นเป้าหมายเนี่ยรู้สึกเหมือนกับอวัยวะภายในฉีกขาดแหลกสลายจนเลือดออกจากปากทุรนทุรายทรมานแสนสาหัส เมื่อชาวบ้านเห็นดังนี้เนี่ยก็เลยได้ทำการผลิตกล่อง แล้วก็ไล่คำสาปใส่ชนชั้นสูงเรื่อยมาเป็นเวลา สิบสาม ปี เพื่อตอบโต้กับผู้ที่มากดขี่ โดยพยายามที่จะตามหาอิสรภาพ แต่สุดท้ายครับ หมองูก็ตายเพราะงู ผลของคำสาปก็ย้อนเข้าสู่คนในหมู่บ้าน จนเป็นเหตุให้เกิดการเสียชีวิตขึ้น ศาสตร์แห่งกล่องต้องสาปนี้นะครับ จึงถูกปิดผนึกเอาไว้ ไม่นำกลับมาใช้อีก แต่ก็มีหลักการนะครับผมในการที่จะเป็นกฎระเบียบในการใช้งานกล่องนี้ นั่นก็คือจะต้องเก็บกล่องเอาไว้ในที่มืดแล้วก็อับชื้น โดยเฉพาะต้องห่างจากเด็กแล้วก็ผู้หญิงด้วย ข้อต่อมาครับ ถ้าเกิดว่ากล่องต้องสาปไม่ถูกใช้งานหรือว่าไม่จำเป็นเนี่ย ผลของคำสาปอาจจะย้อนกลับมาผู้ที่เสกอาคมลงไปในนั้นได้ ดังนั้นเนี่ยจึงต้องนำกล่อง ไปชำระล้างที่ศาลเจ้า แต่ในการที่จะทำให้คำสาปเจือจางลงเนี่ย ก่อนที่จะทำพิธีชำระล้าง กล่องจะต้องถูกส่งมอบไปยังตระกูลต่างๆ ทำการดูแลเพื่อค่อยๆลดทอนคำสาปลงนะครับ และถ้าเกิดว่ากล่องเนี่ยถูกส่งต่อไปยังตระกูลใด ผู้นำตระกูลนั้นก็จะต้องดูแลกล่องไปจนกระทั่งตัวเขาเองเนี่ยสิ้นชีพ โดยห้ามผู้นำเนี่ยเอ่ยถึงหรือว่าให้คนในครอบครัวเนี่ยทราบถึงการมีตัวตนของกล่องต้องสาปนั้น และถ้าเกิดว่าผู้นำตระกูลใกล้สิ้นอายุไข ก็ต้องรีบส่งต่อกล่องโคโทริให้กับผู้นำตระกูลในลำดับสายถัดไป และก็จะมีกฎระเบียบด้วยนะครับว่าในกรณีที่ตระกูลที่ไม่ได้เป็นผู้ถือครองกล่องต้องสาปเนี่ยก็ต้องดูแลคนที่อยู่ในตระกูลดูแลกล่องเนี่ยเหมือนกับเป็นคนในตระกูลของตัวเองด้วย คำสาปของกล่องโคโทริเนี่ยในแต่ละตระกูลก็จะส่งผลไม่เหมือนกันครับ แล้วก็ห้ามนำความลับไปแพร่งพรายให้กับคนนอกเด็ดขาด และเมื่อวันใดที่เก็บกล่องจนกระทั่งฤทธิ์ของคำสาปเจือจาง ถึงจะสามารถนำกล่องนี้เนี่ยไปทำพิธีชำระล้างที่ศาลเจ้าได้ครับ กรรมวิธีในการสร้างกล่อง อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องราวที่ชวนขนลุกมากกว่าอีกนะครับ เริ่มจากการสร้างกล่องกลขึ้นมา จากนั้นเนี่ยให้นำเลือดของสัตว์ตัวเมียเทลงไปให้เต็มกล่อง แล้วก็เก็บรักษาเอาไว้เป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ โดยจะต้องอาบเลือดไปยังกล่องทุกๆด้าน และเมื่อเก็บรักษาจนกระทั่งถึงเวลาแล้วนะครับ ให้เลือกจำนวนของผู้ที่ต้องการสังเวย ยิ่งมากเท่าไหร่ ผลของคำสาปยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น จากนั้นเนี่ยก็นำชิ้นส่วนของตัวอ่อนมนุษย์ ชิ้นส่วนของมนุษย์ หรือว่าสายสะดือเนี่ยบรรจุเอาไว้เมื่อเสร็จสิ้น ก็ทำการผนึกกล่อง และนำไปวางใกล้กับเหยื่อ ถือว่าเป็นเสร็จพิธีการร่ายอาคมคำสาปนั่นเองครับ และถ้าเกิดว่าเหยื่อเนี่ยเกิดหลงกลเจอกล่องมาปุ๊บเอาไปไว้ที่บ้านของตัวเองเนี่ยสักพักหนึ่งกล่องมันจะหายไป ไม่ว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ นั่น คือการที่คำสาปของกล่องเริ่มทำงานแล้วล่ะครับ โดยตามตำนานเนี่ยเล่ากันว่ากล่องคำสาปเนี่ยก็จะแบ่งเป็นระดับต่างๆนะครับ ตาม จำนวนที่ผู้สร้างเนี่ยต้องการที่จะสังเวยเข้าไป โดยกล่องเนี่ยก็จะแบ่งระดับตั้งแต่ หนึ่ง ถึง แปด ครับ โดยกล่องระดับที่ แปด เนี่ยถือว่าเป็นศาสตร์ต้องห้าม ที่แม้กระทั่งผู้ที่สอนเองเนี่ยก็ยังไม่กล้าที่จะใช้งาน รวมไปถึงกำชับให้กับคนในหมู่บ้านเนี่ยบอกว่าห้ามทำกล่องคำสาประดับ แปด ขึ้นมาเด็ดขาดเลยนะ จนถึงทุกวันนี้ครับ ก็ยังไม่มีใครสามารถที่จะบอกได้ว่าแล้วกล่อง โคโทริบาโกะกล่องต้องสาปนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาอยู่ทั้งหมดกี่กล่อง และยังมีคำสาปหลงเหลืออยู่หรือไม่ จนกระทั่งในปี สองพันห้า มีเรื่องราวของคนที่ไปพบกับกล่องต้องสาปนี้เข้า โดยเรื่องราวนี้ครับมาจากเว็บบอร์ด ทู Channel ที่เคยเล่ากันไปนะฮะว่านี่เป็นเว็บบอร์ดที่ใหญ่ที่สุดของชาวญี่ปุ่นที่ใช้ในการสนทนา แล้วก็เรื่องราวลึกลับต่างๆที่เผชิญมาอย่างสถานีคิซารากิ หรือว่าการรายงานพบเจอกับเรื่องลี้ลับต่างๆมากมายในประเทศญี่ปุ่น โดยผู้ชายท่านหนึ่งนะครับ ได้บอกเล่าถึงประสบการณ์อันแปลกประหลาด หลังจากที่ได้เจอกับเจ้ากล่องต้องสาปกล่องนี้ ในที่นี้ครับ ขอเรียกเจ้าของ account นี้ว่าคุณ เอ ละกันนะครับ โดยคุณ เอ เนี่ยเขาเล่าว่าเขาอ่ะมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่ง ขอตั้งชื่อว่าคุณ เอ็ม ละกัน โดยคุณ เอ็ม เนี่ยเขาเป็นคนที่อยู่ในตระกูลผู้ดูแลศาลเจ้า ดังนั้นเนี่ยหลังจากที่สายตระกูลของเขาเนี่ยได้ดูแลศาลเจ้ามานาน ทำให้เขาเนี่ยเป็นคนมีเซนส์นะครับ อาจจะเห็นอะไรแปลกๆอยู่บ้าง แต่ว่าตัวคุณ เอ เนี่ย ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเพื่อนที่อยู่กันมาเก่าแก่มากๆ ก็ตั้งแต่ช่วงประถมยาวไปจนถึงอายุ สามสิบ วัยทำงานกันเลยทีเดียว แต่แล้ววันหนึ่งครับ เพื่อนอีกคนหนึ่งของคุณ เอ เนี่ย อันนี้ขออนุญาตเรียกว่าคุณ เอส ละกันนะครับ คุณ เอส เนี่ยบอกว่า เฮ้ย ไปเจอกับกล่องกลประหลาดเข้า ด้วยความที่สนิทกันมานาน แล้วก็เล่นเกมด้วยกันบ่อยๆเนี่ย ก็คิดว่าคุณ เอ น่าจะแก้ไขปริศนาของกล่องกลนี้ได้ไม่ยาก แล้วก็นำกล่องนี้มาให้คุณ เอ ช่วยแก้ปริศนาหน่อย อยากรู้ว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไร ในขณะที่คุณ เอ อยู่กับคุณ เอ็ม เนี่ย อยู่ๆครับ ระหว่างนั้นเอง คุณ เอ็ม ที่เป็นตระกูลของศาลเจ้า ก็เริ่มที่จะมีหน้าเป็นสีซีดมาเลยนะครับ แล้วก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ และเมื่อตอนที่คุณ เอส นำกล่องกลมาให้ คุณ เอ็ม รีบตวาดเลยครับว่าให้รีบเอาออกมาให้ดูเดี๋ยวนี้ นั่นมันอะไร พอเปิดออกมาครับ กลายมาเป็นกล่องกลขนาดประมาณ ห้าคูณห้า เซนติเมตร พอถึงตรงนั้นครับ คุณเอ็มรีบตะโกนออกมาเลยนะครับว่ารีบวางกล่องนั้นไปเดี๋ยวนี้ อย่าไปแตะต้องมันนะ จากนั้นเนี่ยก็รีบวิ่งเข้าห้องน้ำไปเพื่อไปสำรอกออกมานะครับ ด้วยความที่เขาเนี่ยรู้สึกสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง ที่มันชั่วร้ายที่อยู่ในกล่องนั้น จากนั้นเนี่ยคุณเอ็มก็รีบยกหูโทรศัพท์ แล้วก็โทรหาที่บ้านครับ ในฐานะที่ที่บ้านเขาเองเนี่ยก็เป็นผู้ดูแลศาลเจ้านะฮะ น่าจะรู้อะไรสักอย่างแน่ โดยคุณเอ็มเนี่ยได้รายงานไปแล้วก็ร้องไห้ไปครับ บอกว่าตอนนี้เขาพบกับกล่องต้องสาปโคโทริบาโกะ ผมสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง แต่ไม่รู้ว่าข้างในนั้นเนี่ยมันจะมีปริมาณคำสาปเหลืออยู่เท่าไหร่ ดูจากรูปร่างแล้ว มันน่าจะเป็นกล่องคำสาประดับที่เจ็ด จากนั้นครับ คุณเอ็มก็เริ่มที่จะรวบรวมสติ แล้วก็ทำพิธีชำระล้างด้วยตัวเขาเอง โดยวิธีการเนี่ยอาจจะฟังดูหวาดเสียวเล็กน้อยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบเรื่องเลือดก็อาจจะต้องสกิปไปสักประมาณ สิบห้า วินาทีนะครับผม โดยคุณเอ็มเนี่ยเขาใช้มีดกรีดลงที่มือของเขา จากนั้นเนี่ยนำเลือดที่มาจากมือของเขาอ่ะไปให้คุณเอสที่เป็นคนนำกล่องมาเนี่ยดื่มเข้าไปครับ แล้วคุณเอ็มเนี่ยก็เริ่มทำการสวดมนต์เพื่อทำพิธีชำระล้าง จนกระทั่งคุณเอสเนี่ยเริ่มสำลอกออกมาเป็นอะไรสักอย่างที่เหมือนกับเลือดจำนวนมาก คุณเอ็มเนี่ยได้ใช้เลือดของเขาเจิมไปยังกล่องต้องสาปนั้น พร้อมกับเริ่มสวดคาถาเพื่อทำลายคำสาปต่อ แต่ว่าในขณะนั้นเองครับ ไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณเอ็มเนี่ยกลับลืมบทสวดไปซะอย่างนั้น จนกระทั่งต้องโทรกลับไปหาที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่ทำการสวดคาถาร่วมกันครับ จนสุดท้ายเนี่ยสามารถคลายคำสาปได้สำเร็จ ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะร่วมกันกอดคอร้องไห้ ภายหลังครับ คุณเอ็มเนี่ยก็ได้เล่าถึงความเป็นมาเป็นไปของกล่องต้องสาปโคโทริบาโกะนี้ ถึงแม้ว่าภายนอกเนี่ยมันจะดูเป็นกล่องกลธรรมดาครับ แต่ภายในเนี่ยกลับมีเศษนิ้วของมนุษย์จำนวนมาก รวมไปถึงมีสายสะดือของเด็กด้วยเช่นเดียวกัน แต่ส่วนที่มองไม่เห็นนั้นเนี่ยมันคือความพยาบาทมากมายนับเหลือคณาที่ถูกเก็บไว้ในกล่องนั้นนะครับ เชื่อกันว่ากล่องต้องสาปโคโทริบาโกะเนี่ยอาจจะเคยผลิตขึ้นอยู่ที่ราวๆสิบหกกล่อง โดยเป็นกล่องคำสาปสังเวยระดับที่หนึ่งจำนวนหกกล่อง ระดับที่สองอีกสองกล่อง ระดับห้าอีกห้ากล่อง และระดับที่เจ็ดอีกสามกล่องครับ และเชื่อกันด้วยนะครับว่าในขณะนี้ ยังเหลืออีกสองกล่อง ที่เล็ดลอดไม่รู้ว่าหายไปไหน แต่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนสักที่แน่นอน บนโลกใบนี้กล่องโคโทริบาโกะนั้นเนี่ยไม่เพียงแค่ส่งผลต่อผู้ที่พบเจอเท่านั้นนะครับหลังจากที่กระทู้ของคุณ เอ ที่เป็นชายนิรนามเนี่ยได้โพสต์ลงในเว็บบอร์ดนั้นก็ดูเหมือนว่าจะส่งผลไปยังคนจำนวนมากที่อ่านเนื้อหานี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ มีรายงานว่าบางคนเนี่ยถึงกับล้มป่วยเพียงแค่อ่านเรื่องราวนั้นจนคำว่าโคโทริบาโกะเนี่ยกลายมาเป็นคำต้องห้ามในการค้นหาทางอินเทอร์เน็ตไปถึงระยะหนึ่งเลยทีเดียว ซึ่งมาถึงตรงนี้แล้วก็ เอาจริงๆก็แอบรู้สึกหวั่นๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนที่ไปหาข้อมูลมาเรียบเรียงให้กับทุกๆท่านฟังเนี่ยก็ไปอ่านเนื้อหาส่วนนี้มาด้วยเช่นเดียวกันแต่ อาจจะไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะครับรวมไปถึงท่านผู้ฟังของเราทุกๆท่านด้วยครับถือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมีผมเป็นคนกรองคำสาปไปแล้วหนึ่งชั้นก็น่าจะไม่มีผลอะไรกับทุกๆท่านที่กำลังรับชมหรือว่ารับฟังอยู่ณขณะนี้นะครับเรื่องราวของโคโทริบาโกะนั้นเนี่ย อาจจะเรียกว่าเป็นแค่เรื่องเล่าชาวเน็ตก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าต้นกำเนิดของเรื่องราวจริงๆเนี่ยมันเกิดขึ้นในเว็บบอร์ด ทู Channel นั่นเองแล้วก็นั่นแหละครับ เรื่องราวของโคโทริบาโกะนั้นก็ไม่ได้มีการบันทึกไว้ที่อื่นเลยรวมไปถึงเหตุการณ์ที่มีคนเสียชีวิตอย่างทุรนทุรายจากคำสาปด้วย ก็ไม่ได้มีการบันทึกเอาไว้เลยนะครับใน ส่วนของปูมประวัติหรือว่าในประวัติศาสตร์ของจังหวัดนั้นๆนะครับ หลังจากเหตุการณ์นี้ครับก็มีเรื่องข่าวลือต่างๆนะฮะหรือว่าเรื่องเล่าชาวเน็ตที่บอกเล่าถึงเหตุการณ์คล้ายๆกันนะครับว่าไปพบกับกล่องประหลาดในศาลเจ้าบ้างแต่ว่าก็ไม่มีการ มีหลักฐานใดๆนะครับที่ระบุถึงตัวตนของกล่องนี้จริงๆครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่เรื่องราวที่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่แรกหรือไม่มันก็อาจจะเป็นความลับของคนในตระกูล ที่คอยเก็บกล่องต้องสาปนี้ไว้จากคนภายนอกเพื่อรอให้มันคลายฤทธิ์เดชคำสาปของมันก็เป็นไปได้นะครับ แน่นอนครับว่า พอเป็นเรื่องราวสยองขวัญไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือว่าแต่งเนี่ยก็ย่อมถูกนำมาแต่งเติมในโลกของสื่อนะครับ โคโทริบาโกะเองเนี่ยถูกใช้เป็นวัตถุต้องสาป ที่มีหนังของตัวเองชื่อเดียวกันเลยครับกับ Kotori Bako ในปี สองพันสิบเอ็ด อันเนี้ยต้องกราบขออภัยด้วยเพราะว่าหาชื่อไทยไม่เจอจริงๆครับ โดยที่ตัวหนังเนี่ยจะเล่าถึงเหตุการณ์ที่มีคนเข้าไปพัวพันกับพิธีกรรมประหลาดของหมู่บ้าน แล้วก็ไปปรากฏตัวด้วยเช่นเดียวกันนะครับในหนังเรื่อง Ghost Tower ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นแนว Found Footage ครับที่ตัวเอกเนี่ยไปสำรวจหอคอยที่ถูกทิ้งร้างที่เป็นต้นกำเนิดของตำนานเมืองต่างๆในญี่ปุ่นในส่วนของโลกฝั่งของการ์ตูนมังงะแอนิเมชันเองเนี่ย ก็มีด้วยเช่นเดียวกันครับกับเรื่องมหาเวทผนึกมารครับหรือว่าจูจูสึไคเซ็น ที่มีตอนที่ไปพบกับโคโทริบาโกะนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับถือว่าเป็นตำนานเมืองเรื่องสยองอีกเรื่องหนึ่งที่อุบัติขึ้นจากโลกอินเทอร์เน็ต และก็คาดว่าก็คงจะมีตำนานนี้ติดอยู่กับเราไปอีกนานเลยนะครับ ไม่แน่ มันอาจจะไปโผล่ในโลก Twitter เมื่อไหร่ ก็เป็นไปได้เพราะอย่าลืมนะครับว่า ยังมีอีกสองกล่อง ที่ยังไม่ถูกค้นพบครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับกับโคโทริบาโกะ กล่อง ต้องสาปครับผมอย่างไรก็ตามวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมหรือว่ารับฟังกันไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดก็ตามนะครับถ้าจะเป็นการไม่รบกวนเกินไปก็อาจจะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Follow ตามช่องทางที่ทุกท่านเนี่ยกำลังรับชมหรือว่ารับฟังกันอยู่ จะได้ไม่พลาดพอดแคสต์ดีๆจากพวกเราชาวพลูโตนะครับและยังไงก็ตามเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
Time to Play เล่นให้เป็นเรื่อง